เอาละครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการไปล่าบอสหาของโพกันนะครับ พอดีมีคนทักเข้ามาพี่ลงคลิปให้ดูหน่อย คือผมถามว่าลงคลิปอะไรเหรอ เขาบอกเกม Flyff ครับ สงสัยผมจะไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ ก็เลยมีคนทักเข้ามาถาม ก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามกันดูนะเดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการไปตีบอสหาของโพกันนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามาแหละ ผมว่าหลายคนก็น่าจะรู้ แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำให้ดูว่าคลิป บอสตัวไหนนะที่มันจะ drop บ้างนะครับ แล้วก็ตีมอนธรรมดาตัวไหนที่มัน drop บ้าง อันนี้คือจากประสบการณ์จริงที่ผมไปตีมานะครับ จะไม่ได้แบบมาโม้มาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือผมก็ drop มาเยอะแล้วนะครับ มีทั้ง ทุกอาชีพเลย อาวุธที่ drop มาก็ drop ของทุกอาชีพเลยนะครับ ส่วนตัวไหนที่มันจะ drop ดีเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวไปถึงที่ก่อนนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับ มาถึงที่หมายกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงบอส Giant ตัวโวนะครับ เป็นบอสปลั๊กนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ดู โอเค เปิดแผนที่นะครับ แล้วผมกดตัวค้างคาวตัวนี้มันจะมี monster ขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเรียงให้ก่อนนะครับบอสตัวแรกที่เราจะตีก็คือบอสปลั๊กนะครับตัวนี้ บอสตัวต่อไปก็จะเป็นบอส Elder นะ Elder Guard นะครับ ตัวนี้บอสหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็เป็นบอส ถังขยะนะครับ Garbage Spider นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นบอสเครนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นบอสปลานะ ตัวนี้ก็ จริงๆไม่ค่อยได้ไปตีนะ แต่ก็ไปตีมันก็จะ drop อยู่นะ แต่ตัวนี้ผมยังไม่เคย drop จากบอสปลานะ เดี๋ยวผมจะบอกแล้วนะว่าผมตีตัวไหนแล้วมัน drop บ้างนะ ตัวที่ผมตีแล้วมัน drop แน่ๆนะไอตัวบอสโวเนี่ยนะครับ ตัวบอสปักตัวนี้เลยนะ แล้วก็บอสหุ่นยนต์นะครับที่มัน drop แน่ๆ แล้วก็บอส ถังขยะนะครับ drop แน่ๆ แล้วก็บอส เครนนะครับ ตัวนี้บอสเครนผมจำได้ว่าผม drop มาอันนึงแค่นั้นนะแล้วก็ไม่เคย drop อีกเลยนะครับ ส่วนที่มันจะ drop เยอะก็คือผมไปนั่งตีมอนตัวเล็กมันนะฮะ มอนธรรมดาของบอสไอตัวเครนเนี่ย ตัวเนี้ย drop ดีนะครับ drop มา4ชิ้นได้มั้ง ดาบมือ2ชิ้น แล้วก็ธนู drop เยอะ drop เยอะ แล้วก็มีโยโย่อีกนะครับ ตัวเนี้ยตัวเครนธรรมดานะครับ drop ดีนะครับ ส่วนตัวบอสมันผมตีแล้ว drop แค่ครั้งเดียวเอง นะครับ ไอที่มัน drop เยอะสุดจะเป็นตัวหุ่นยนต์ตัวนี้ฮะ ไม่รู้ทำไมนะครับ ผมไปตีมัน drop บ่อยมากนะ โอเค ลองลงมาก็ไอตัวปลั๊กตัวนี้นะ โอเค ตีเลยดีกว่าแต่ตีให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพูดถึงของที่ผมใช้ด้วยแล้วกันอะ เผื่อใครแบบเล่นเบสอยู่ ผมกดยา ไม่ได้กด buff เลย buff ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดูของในตัวผมมาแล้วกันนะครับ ประดับเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่มีเนาะถ้าเกิดมาเล่นใหม่นะ เพราะว่ามันเป็นประดับที่เป็น Pre-Register นะครับ ตอนที่ผมใช้นะ ตอนที่ผมตอนเลเวล60 65 อะไรพวกเนี้ย ผมจะใช้เป็นดาบโพสองข้างนะ ดาบโพสองข้าง แล้วทีนี้ตอนนี้ผมเวล75 แล้ว ผมเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นดาบข้างขวานข้างนะครับ ตามคลิปที่ผมเคยสอนที่ผมเคยบอกไป นะครับ แล้วก็ชุดนะครับ ผมจะใช้เป็นชุดธรรมดาเวล60 เอามาปลุกเล่นนะฮะ อันนี้หัวปลุกได้ STA นะครับ บวก 22 แล้วก็ STR บวก 7 บวก 4 แล้วก็ประมาณ 11 นะครับ แล้วก็ STA บวกอีก 1 เป็น 23แล้ว INT -1 อันนี้ INT ไม่ใช้อยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็ต่อมาเป็นเสื้อนะครับ เสื้อตัวนี้ผมยังปลุกได้ไม่ดีได้ STR 13 crit damage 1 นะครับ แล้วก็ INT 13 มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมมีเงินมีชุด drop ชุด 60 มาเยอะๆ เดี๋ยวจะไปปลุกเล่นต่อนะ โอเค แล้วก็ถุงมืออันนี้จะเป็นถุงมือ crit rate นะครับ 7% กับอีก 1% ก็เป็น 8% แล้วก็9% นะครับ ก็คือเน้น crit rate นะครับถุงมือ ถ้าเกิดติดโจมตีมาก็ดีนะครับ เพราะจะได้ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็รองเท้า อันนี้ crit damage แน่นอนนะครับ ปลุกไปเลย crit damage ให้ได้สัก 15 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ของผมได้ 14 นะครับ แล้วก็ status ที่ลงนะครับ ผมจะเน้นลง STR ซะเยอะหน่อยนะ แล้วก็ STA อยู่ประมาณ 28 เอาเลือดนิดนึงนะครับ ไม่มีเลือดเดี๋ยวมันจะโดนบอสตบทีเดียวตายนะครับ แล้วก็ DEX 30 อันนี้ก็เอาความเร็วโจมตีเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาอะไรเลยครับ แล้วก็ที่เหลือก็ลง STR ไปเลยนะครับ โอเคเนาะ แล้วก็ประดับผ้าคลุมไม่ใช่แฟชั่นนะครับ แล้วก็หน้ากากอะไรเงี้ย ถ้ามีก็มาใส่เนาะ ผ้าคลุมหน้ากากแฟชั่นนะฮะ ส่วนแฟชั่นตัวนี้มี option ด้วยนะครับ มี DEF บวก 5% แล้วก็ถุงมือมีโจมตีบวก 5% นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปบอสตัวต่อไปกัน อย่างที่บอกนะ อันนี้เป็นแค่แบบคร่าวๆนะ ที่ผมใช้อยู่ตั้งแต่เวล 60 เลยนะ ใครที่มีงบมีอะไรเนี้ย หาชุดที่มันเป็นชุดเซตเวล 60 ก็ได้นะครับ มาใส่แล้วก็ปลุกดีๆ เน้นย้ำเลยว่าปลุกดีๆนะครับ ว่าชุดเวล 60 เนี่ยมันไม่ได้มี crit rate กับ crit damage ให้นะ เน้นปลุกเอา crit rate กับ crit damage นะครับ ถ้าเป็นชุดธรรมดาแล้วปลุกได้ก็ใช้ไปก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าชุดเซตมันไม่มี base มันใช้ crit damage กับ crit rate เยอะหน่อยนะครับช่วงแรกนะครับ แล้วก็ปลุกให้ได้ strength เยอะๆนะครับ ถ้าเป็นชุดธรรมดาครับ ทั้งตัวแล้วก็หัวเนี่ยครับ ปลุกให้ได้ strength เยอะๆนะฮะ โอเค ส่วนอาวุธอย่างที่บอกใช้อาวุธโพไปก่อนก็ได้ครับ เดิมๆ บวก 3 บวกท่าสัก 3 ด้วยก็ได้นะครับ นี่บอสตัวที่2นะที่ผมจะมาตีก็จะเป็นบอสหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ ของ drop ดีเหมือนกันนะ ที่ผมบอกไปคือ drop เยอะสุดเลยตัวนี้ <laughs> drop ธนูอย่างบ่อยเลยตัวเนี้ยหมัดก็มี คือผมไม่ได้เอาของมาโชว์นะว่าผม drop อะไรไปบ้างเพราะว่าผมขายหมดแล้วนะ <laughs> ก็ตีไปเรื่อยๆนะ มัน drop ของมันนะ แล้วแต่ดวงว่าจะ drop อะไรนะ มันไม่ได้แบบว่าจะ drop ไม่ได้แบบว่าจะ drop อาชีพนู้นอาชีพนี้ตลอดนะครับ มันจะ drop สุ่มๆไปนะ โอเค ใครมีปาร์ตี้ก็เข้าปาร์ตี้แล้วก็ให้เขากด skill ด้วยก็ดีนะ ตอนนี้ผมมันเวลผมลืมบอกไปนะครับ เลเวลที่มาตีบอสแล้วจะ drop ดีนะครับ ห่างไม่เกิน3เลเวลนะครับ จะ drop ดีมากนะ อันนี้ผมเวลเยอะแล้วนะครับ 75 ซึ่งเอามาตีให้ดูเฉยๆนะฮะว่าตีตัวไหนบ้าง โอเค เราก็จะบินไปนะครับ อีกหน่อยนึงจะเป็นตัวถังขยะ เนี่ย ตีปลั๊กเสร็จมาตีหุ่นยนต์ ตีถังขยะ แล้วก็ไปตีเคนตามนี้เลยนะ ที่ผมวิ่ง ที่ผม ตอนที่ผมล่าบอสนะจะ วนตีแบบนี้แหละ พอตีเสร็จครบแนวนี้ก็ย้ายไปแนวอื่นก็ได้นะ ถ้ามีเวลา หรือถ้าไม่มีเวลาก็รออีกแป๊บนึงอ่ะ ประมาณสัก10 ถึง 15 นาทีครับ บอสมันจะเกิดนะครับ ถ้าเราตีครบทุกตัวแล้วนะ เดี๋ยวนะ มันจะอยู่ แถวไหนวะ เดี๋ยวนะครับ จริงๆมันจะอยู่แถวๆข้างล่างๆเนี่ยครับ แถวๆนี้ นี่ไง นี่ไง ข้างล่าง ข้างล่างจริงเลย โอเค บอสตัวที่3นะครับ ที่เราจะมาตีกัน ก็ตีไปเฉยๆเองนะ ของไม่น่าจะ drop นะ เพราะผมเวลเยอะแล้ว เวล75 อันนี้เวล69 ได้อยู่ ส่วนใครมีคำถามอะไรยังไงเพิ่มเติมก็ถามได้นะ ช่วงนี้ผมก็นั่งเล่นตัวนักธนูอยู่เพื่อจะเก็บเวลนะครับ เก็บเวลนักธนูอยู่ ตัว base ตัวหลักตัวนี้ก็ยังไม่ได้เวล ยังไม่ได้อะไรครับ เวลมันก็เลยอยู่แค่75นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ตีนานหน่อยนะครับ จะเริ่มตีช้าแล้วเพราะบอสเริ่มเลเวลเยอะ เลือดมันก็จะเยอะขึ้น โอเค ไม่มีอะไรเลย นะครับ ตอนที่ตีบอสไอตัวเนี้ย ไอใบเนี้ย ไอใบ คอนคูเลอร์อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ตัวเนี้ยที่มัน drop มาจากบอสเนี่ย เก็บ 500 ชิ้น แล้วก็เอาไปแลกเป็นอาวุธโพได้1ชิ้นนะครับ เก็บครบ 500 ชิ้น เอาไปแลกอาวุธโพได้1ชิ้น นะครับ เราก็ต้องตีบอส 500 ตัวอย่างต่ำนะ ถ้ามัน drop ทุกตัวนะครับ จะตี 500 ตัว ตี 500 ตัวนี้ผมว่าอาวุธโพ drop เป็นพันชิ้นละมั้ง เอ้ย เวอร์ไป โอเค บอสตัวที่4เนาะ บอสเครน อย่างที่บอกตัวนี้ผมไม่แนะนำให้มาตีเท่าไหร่นะแต่ถ้ามีเวลาเหลือก็มาตีก็ได้ ผมตีแล้วมันไม่ drop ไม่รู้คนอื่นตีแล้ว drop หรือเปล่านะเขาก็มาล่ากันอยู่นะตอนที่ผม ช่วงแรกๆที่เซิร์ฟมันเปิดแรกๆก็มาล่ากันแล้วแบบ บอสมันไม่เหลือหรอกแถวเนี้ยมันตีกันทุกคนนะครับ เจอบอสตัวไหนก็ตีไปก่อนนะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มของโพแบบจริงจังนะก็ทำตัวไว้60ไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพหรือจะเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่ ถ้าเปลี่ยนอาชีพEP มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะเวลมันก็จะเพิ่มทีนี้มันพอเวลาเราเวลเกินแล้วมอนของมันจะเริ่ม drop ยากนะก็ผมแนะนำว่าอาชีพเวล60ยังไม่ต้องเปลี่ยนอาชีพก็ได้เล่น Mercenary ก็ได้เพราะว่ามัน ตีมอนไวอยู่ครับก็มาตีตัวไอตัวเครนธรรมดาเนี่ยครับตีไปเรื่อยๆเลยครับตีจนแบบ จนพอใจอ่ะมันต้อง drop แน่นอนนะต้อง drop แน่นอนนะ โอเคบอสตัวสุดท้ายนะจะเป็นบอสปลาครับ คลิปนี้จะไม่ได้ตัดอะไรมากเนาะเพื่อให้ ดูด้วยว่าบินยังไงไปยังไงอะโอเคเผื่อบางคนไปไม่เป็น บอสปลานะบินเข้ามาในถ้ำ มันจะอยู่ข้างในอ่ะ ไม่อยู่แถวนี้ก็อยู่ข้างในเลยครับ นะครับบอสมันจะอยู่แถวนี้นะฮะจุดหนึ่งแล้วก็ข้างในเลยครับ เข้าไปข้างในปุ๊บ นี่ไงเจอแล้วครับ ตีเลย บอสไว้73ตีไหวก็ตีตีไม่ไหวก็ไม่ต้องมาตีนะครับเพราะว่าบอสตัวนี้บอสเวลาใกล้ตายมันจะตบคลิค่อนข้างแรงนะเตรียมยามากดดีๆ บอสปลานะครับ ส่วนตัวอื่นก็มีบอสเครนบอสเครนก็คลิแรงเหมือนกันตอนใกล้ตายครับก็ระวังระวังด้วย เวลาตีก็กดยาดีๆ ส่วนอาชีพอื่นถ้าเกิดจะเอามาล่าบอสก็ได้นะครับ มากับเพื่อนอีกคนนึงก็ได้ตัวลิงมาฮิว หรือตัว knight มาชนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ ranger ทั้งธนูนักธนูผมว่ามันก็โซโล่ได้อยู่นะนักธนูแต่อาจจะ เลือดน้อยไปหน่อยนะ มีโอกาสที่จะโดนวอตคริแล้วตายนะครับถ้าของไม่ถึง ตัวนี้ตีนานหน่อยอะ ไม่มีปาร์ตี้ด้วยนะครับไม่งั้น กด skill ปาร์ตี้อาจจะ drop อาจจะ drop อันนี้ไม่น่าจะ drop นะฮะ มาตีให้ดูเฉย โอเค บอสตายครับ ตอบไหม ลืมเปิดตัวเก็บของ ไม่ drop นะ โอเค ไม่ drop อะไรเลยนะบอสที่ตีมา เพราะว่าผมเลเวลเยอะแล้วด้วยนะ แนะนำช่วงเลเวลสัก 65 ฮะ 65 ตีได้ทุกตัวเลยนะ 65 ถ้าเกิดของถึงนะครับ ตีได้ทุกตัวที่ผมตีเนี่ยนะครับ วนบินวนแล้วก็ตีไปเรื่อยจนจบ รอบหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วรอสัก 15 นาทีไปทำอะไรเสร็จกลับมาก็มาบินวนหาบอสตีอีกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับสายล่าบอสนะครับ อ๋อใครมีอะไรสงสัยอะไรยังไงก็ถามได้นะครับ พอดีผมไม่ได้ทำคลิปนานแล้วมันไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องการตีบอสหาของโพนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ